สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนางเอกดังเล่นของไม่ยอมแก้เจอของเล่นกลับล่าสุดชีวิตพังเกินเยียวยาเรียกว่าเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยคนนี้ไม่ว่าจะออกมาโพสต์ข้อความอะไรก็ทำเอาวงการบันเทิงร้อนฉ่าตลอดสำหรับเต๋าทีวีภูที่ล่าสุดเอาอีกแล้วทำเอาชาวเน็ตตาลุกหูผึ่งขึ้นมาทันทีต้องบอกว่าล่าสุดวงในอย่างเต๋าทีวีภูก็ได้โพสต์ข้อความเช้าวันนี้หลังนางเอกนักร้องดังได้เล่นของแต่ไม่ยอมแก้ณล่าสุดวันนี้ชีวิตพังยับเกินเยียวยาโดยระบุข้อความว่าขอเยอะขอทุกอย่างแต่ไม่เคยแก้ของคนเล่นของของเลยเล่นกับนางเอกดังนักร้องดังเล่นของแต่ไม่ยอมแก้ณวันนี้ชีวิตพังเกินเยียวยาขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ